สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ชัดชัยศรีบัณฑิต และดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระอาจารย์พระมหาดอกเตอรสมชายฐานาวุฒโธค่ะ ท่านผู้ชมคะ ทุกวันนี้นี่เราได้ยินชื่อโรค SLE หรือภูมิคุ้มกันทำลายตนเองกันมากขึ้น แต่โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวและมีความซับซ้อน ในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรต้องเรียนถามคุณหมอค่ะ โรคนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ครับ ปัจจุบันนี้เราพบโรคแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะคุณชุลีพรครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคในปัจจุบันนี้นะครับมันมีความรุนแรงมากกว่าเดิมนะฮะเมื่อก่อนตอนเราอยู่ในสังคมเอ่ออดีตนะฮะ
ค่ะ
โรคจะไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยนะฮะจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีโรคหาบ้าง มีอหิวานี่แหละฮะก็คือหรือเป็นไข้ทรพิษบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
คนก็เสียเสียชีวิตตายกันเป็นเบือเลยเนี่ยจากโรคติดเชื้อเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เราพบว่าโรคมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วหนึ่งในโรคที่ เรียกว่าฆ่าชีวิตรวมทั้งทำให้คุณภาพชีวิตเสียไปนะฮะที่ปัจจุบันนี้เราพบมากขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยคือโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยแทนที่จะคุ้มกันกลับไปทำลายตัวเองยังไงคะ
อืม ครับปกติมนุษย์เราจะต้องมีภูมิต้านทานนะฮะเอาไว้ต่อสู้ครับกับเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นไวรัสนะฮะแบคทีเรียเนี่ยนะครับแล้วก็เชื้อราด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าในบางภาวะนี่นะฮะภูมิต้านทานเนี่ยแทนที่จะเอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรค ภูมิต้านทานกลับไปมองว่าเนื้อเยื่อบางอย่างในร่างกายเราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งแปลกปลอม
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็เลยส่งปฏิกิริยาที่เป็นลักษณะของการอักเสบเพื่อที่จะทำลายเป็นปฏิกิริยาในเชิงทำลายเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภูมิต้านทานเนี่ยได้ส่งนะฮะส่งเม็ดเลือดขาวพร้อมทั้งผลิตตัวภูมิชนิดหนึ่งขึ้นมาเพื่อไปทำลายตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับและจริงๆแล้วเป็นได้ทุกส่วนเลยเช่นเข้าไปทำลายเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดอักเสบนะฮะไปทำลายผิวข้อก็ทำให้เกิดข้ออักเสบทำลายเข้าไปที่กล้ามเนื้อหัวใจทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไปที่ไตทำให้ไตอักเสบไปทุกหนทุกแห่งได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าทุกอวัยวะหมดเลยค่ะ
ครับโรคนี้ก็เลยเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์ว่า systemic Lupus erythematosus นะครับ หรือว่าเป็นโรคที่มีปฏิกิริยาการอักเสบชนิดลูปัสเนี่ยไปทั่วตัว
ค่ะ
คำว่า systemic หมายถึงว่าไปได้ทุกจุดเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ครับผม
เพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยสับสนแยกแยะไม่ออก อันไหนเซลล์ตัวเอง
ใช่
อันไหนเซลล์ผู้รุกรานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าคนไทยเนี่ยเรียก SLE ไม่ค่อยคุ้น ต้องบอกว่าโรคพุ่มพวง
อืม ครับ เพราะว่าศิลปินระดับตำนานของเราเองคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เราก็เลยคุ้นปากกันในโรคนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วอาการของโรคเป็นยังไงล่ะคะ
คือ SLE นี่นะมีอาการได้ทุกระบบเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาการที่พบได้เกือบจะเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนป่วยเลยเนี่ยก็คืออาการไข้กับอ่อนเพลีย ซึ่งเป็นอาการที่ไม่ชัดเจนอะไรมาก แล้วก็มีปวดข้อ ผู้ป่วย SLE ส่วนใหญ่นะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีภาวะปวดข้อด้วย
ค่ะ
ครับ คือหมายถึงว่ามีการปวดตามข้อก็แปลว่าภูมิต้านทานเนี่ยเข้าไปส่งผลให้เกิดการอักเสบของข้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกนะฮะว่าเอ่ออาการอื่นๆนะฮะ อย่างเช่นมีเม็ดเลือดออกมาที่ปัสสาวะอย่างเงี้ย ก็เป็นเกิดจากไตอักเสบ ถ้าไปสมองก็มีอาการมีอาการชักก็ได้นะฮะ
อืม
มีอาการคล้ายๆอัมพฤกษ์อัมพาตก็ได้
ค่ะ
บางคนก็ออกมาในทางซึมเศร้า เป็นโรคจิตก็ได้นะครับ ทั้งๆที่สาเหตุที่แท้จริงอาจจะมาจากโรคภูมิต้านทานทำลายตัวเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแสดงออกมาอาการทางโรคจิต
ค่ะ
บางคนก็มีภาวะซึมเศร้า แล้วก็ภาวะเครียดสะสม เป็นอาการย้ำคิดย้ำทำ เป็นจิตเภทต่างๆเนี่ย บางคนได้รับการรักษาแบบจิตเวชนะฮะ คืออาการทางจิตเนี่ยเป็น สี่ถึงห้า ปีกว่าจะมาวินิจฉัยได้ว่าจริงๆแล้วเป็นโรคนี้ก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ โรคดูสับสนจังเลยสาเหตุจากอะไรอะคะ ทำไมถึงเป็นโรคนี้ได้
สาเหตุจริงๆเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะครับ ทางการแพทย์พยายามหาอยู่ว่าคืออะไร แต่ก็ยังหาไม่พบว่ามันมาจากไหนแน่
ค่ะ
แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าเป็นข้อสมมุติฐานหรือเหตุนำมา เหตุที่นำมามีได้หลายอย่างนะครับ
ค่ะ
เช่นหนึ่งพันธุกรรมนะ พันธุกรรมมีส่วนอย่างไร เขาก็พบว่าคนที่มีความเชื่อมโยงกันทางสาย ตระกูลเนี่ยนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคนี้ได้บ่อยมากขึ้น เช่น มีญาติพี่น้องเป็นโรคนี้ โดยเฉพาะฝาแฝดเนี่ย ถ้าเกิดจากไข่ใบเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นโรคนี้ก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้สูงมาก เมื่อเทียบกับแฝดคนละใบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็แสดงว่ามีความเชื่อมโยงทางด้านพันธุกรรมอยู่ หรือคุณแม่เป็นเนี่ย ลูกก็มีโอกาสเป็นมากกว่าเดิมเยอะอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ใน ในสัดส่วนแล้วเนี่ย ก็คือหนึ่งสาเหตุปัจจัยทางพันธุกรรมนั่นเอง
ค่ะ แสดงว่าติดต่อกันทางกรรม ไม่ติดต่อทั่วไป
ครับ ไม่ติดต่อ โรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับ
ค่ะ
เหตุที่สองเนี่ยที่พบก็คือการติดเชื้อบางอย่าง
อ๋อติดเชื้อแล้วกลายเหรอคะ
ครับ จริงๆแล้วเกิดจากการติดเชื้อนี่นะฮะ มีเชื้อบางอย่างเนี่ยเขาจะซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ไปซ่อนอยู่ตามผิวข้อบ้าง ไปซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆที่เป็นซอกเป็นหลืบ เช่น ตรงหัวใจผนังหัวใจด้านในบ้างเนี่ยนะครับ ภูมิต้านทานเราพยายามจะทำลาย พยายามจะกำจัดทิ้งไป แต่ว่าเชื้อบางอย่างเนี่ยกำจัดทิ้งไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับก่อกวนนะ คอยรบกวนระบบภูมิต้านทานอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้ทหารหรือว่าเม็ดเลือดขาวที่ส่งทหารไปรักษาเนี่ยไปไปพยายามต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ยเกิดการสับสน
อืม ค่ะ
เพราะว่าถูกกระตุ้นแล้วก็ส่งไปเรื่อย
อ๋อ
ก็พอสับสนปุ๊บก็เลยไปเหมือนกับว่ามองว่าไอ้รังของโรคเชื้อโรคหรือว่าอวัยวะที่
ที่เชื้อโรคนั้นแฝงอยู่ค่ะ
เชื้อโรคนั้นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นศัตรูไปด้วย
แล้วก็เลยทำลายหมดเลย
ครับก็เลยทหารก็มีความไม่จำเพาะ คือลักษณะของภูมิต้านทานที่ออกมาก็เลยไม่จำเพาะต่อเชื้ออย่างเดียว แต่ไปจำเพาะต่ออวัยวะร่างกายของเราด้วย เขาก็เลยเชื่อว่าทฤษฎีนี้เชื่อว่าการติดเชื้อบางอย่างนั่นแหละครับในอดีตเนี่ยส่งผลโดยที่ภูมิต้านทานของเราไม่ดีอยู่ก่อนแล้ว คือเป็นคนภูมิไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะฮะ ทำงานมีความเครียดสูงนะครับ แล้วก็ป่วยกระสอบกระแส เชื้อเข้าก็ชนิดเชื้ออาศัยร่างกายเป็นรังเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วภูมิต้านทานก็เลยสับสนเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ ห้าหรือสิบ ปีเนี่ยก็ก่อให้เกิดโรคนี้ได้
อ๋อค่ะ
บางคนก็เชื่อว่าเกิดจากยา ซึ่งก็จริงนะครับ มียาบางชนิดเนี่ยกระตุ้นให้โรคภูมิไวเกินเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะยาที่เราได้รับเข้าไปแล้วเกิดปฏิกิริยาการแพ้ พอปฏิกิริยาการแพ้มันสงบไปแล้ว ไม่ไม่ช้าไม่นานภูมิต้านทานเราสับสนเองนะครับ ก็เลยเกิดโรคนี้ขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะคงเป็นเรื่องน่าปวดหัวสำหรับแพทย์มากๆเลยแล้วจะวินิจฉัยกันยังไงล่ะคะว่าเป็นโรคนี้
อืม
โรคธรรมดาปวดตามข้อธรรมดาหรือเป็น SLE
คืออย่างที่เล่าให้คุณชุลิพรฟังนะครับว่าโรคนี้เนี่ยมีอาการได้ทั่วตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าถ้าใครเนี่ยนะฮะรู้เรื่องของ SLE ก็แปลว่ารู้การแพทย์หมดแล้ว เพราะว่ามันสามารถจะเป็นได้ทุกอย่าง
เออ รักษาได้ทุกแขนงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลักการของการวินิจฉัย SLE มีอยู่ข้อเดียวฮะ คือคุณหมอที่ดูแลจะต้องนึกถึงแค่นั้นเอง
คือ
เพราะว่าเวลาเรามีอาการทางตาเราไปหาหมอตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าหมอตาไม่นึกถึงก็ไม่ส่งตรวจนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการทางสมอง มีอาการทางประสาทไปหาหมอโรคจิต สมมติไปหาหมอจิตเวช หมอจิตเวชจ่ายยามาได้ไม่ได้นึกถึงเลยเนี่ย ก็จะรับวินิจฉัยรักษาผิดไปอีกนานหลายปีเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรคนี้มีอยู่อย่างเดียวแหละครับ ก็คือว่าหมอจะต้องนึกถึง
แล้วถ้าหมอนึกถึงเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องไปทำยังไงต่อล่ะคะ
จริงๆการวินิจฉัยง่ายมากเลยครับเจาะเลือดดูอย่างละเอียด
ค่ะ
แต่มันเป็นการเจาะเลือดเฉพาะนะฮะ ไม่ใช่เจาะเลือดทั่วไป
ค่ะ
คืออย่างเราไปหาหมอ แล้วถ้าหมอไม่นึกถึงก็ไม่ส่งตรงนี้อ่ะ จะต้องนึกถึงก่อนแล้วเจาะเลือดเฉพาะ
อ๋อค่ะ
เจาะเลือดเฉพาะอันนี้เป็นการหานะครับ หาตัว เอ่อตัวภูมิต้านทานที่ไปทำลายตัว ดี เอ็น เอ ของเซลล์ครับ
อ๋อ มันมีปรากฏเลย
มันจะปรากฏขึ้นมาเลยว่ามันมีภูมิต้านทานบางอย่างเข้าไปทำลายเซลล์ของเราเองนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเราต้องเจาะตัวนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูค่าการอักเสบต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปคือโรคนี้วินิจฉัยไม่ยากนะฮะ แค่คิดถึงแล้วก็ส่งตรวจเป็นการเฉพาะนั่นเอง
แสดงว่าคุณหมอต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ ถึงจะนึกถึง
ใครเป็นคนไข้ก็ต้องเตือนหมอให้นึกถึงหน่อยนะครับว่าอยากจะตรวจดูว่ามี
ฮะ
โรคพุ่มพวงหรือเปล่า ก็พูดแค่นี้ก็ได้เขาก็
อ๋อค่ะ
หมอก็ติ๊กให้เลยนะครับไม่ยาก
นะคะ แล้วจะรักษายังไงล่ะคะ เป็นกันเยอะขนาดได้ทั้งตัวขนาดนั้นน่ะค่ะ
ครับ โรคนี้จริงๆแล้วก็การรักษานี้ยังอยู่ในขั้น เรียกว่าทั้งที่เป็นการรักษาที่ทำไปแล้วกับการรักษาที่กำลังตัวใหม่ๆออกมานะครับ
ค่ะ
การรักษาโรคนี้หลักๆเลยคือการกดภูมิลงไปนะฮะ
อ๋อ ไม่ได้รักษาให้หายขาด แต่ว่าคุมอาการ
ใช่ ใช่ กดภูมิลงไปใช้สเตียรอยด์เป็นหลัก
ค่ะ อุ๊ย เหรอคะ?
ครับ ใช้สเตียรอยด์ไปกดภูมิ ปัจจุบันก็มียาตัวใหม่ๆออกมานะฮะ ไปกดภูมิได้ที่ระดับที่เรียกว่าภูมิต้านทานเนี่ยไม่ดี เรียกว่าเสียระบบภูมิต้านทานไปเลย แต่สามารถจะระงับโรคได้ดี แต่ก็มีผลข้างเคียงสูง
นั่นน่ะสิคะ
นะครับถ้าติดเชื้อก็อาจจะเสียชีวิตเลย
ค่ะ
โดยทั่วไปผู้ที่ใช้สเตียรอยด์นะ ถ้าใช้ในขนาดน้อยๆเนี่ย เราก็มักจะควบคุมผลข้างเคียงได้ระดับหนึ่ง ถ้าใช้ไปนานๆก็จะเริ่มมีผลข้างเคียงทางกระดูก กระดูกบางนะฮะ แล้วก็มีปัญหาทางผิวหนัง
ค่ะ
ปัญหาทางเส้นเลือด แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะใช้ยารุ่นใหม่ๆเนี่ย ซึ่งรักษาโรคได้ดี สงบโรคได้ดีมาก
ค่ะ
แต่มีความเสี่ยงคือถ้าติดเชื้ออาจจะตายได้เลยนะครับ อาจจะถึงแก่ชีวิตเลย
โอ้เหรอคะ?
เพราะว่าเชื้อจะพุ่งเข้าไปในอวัยวะภายในอย่างรวดเร็ว เข้าปอดเข้าอะไรไปหมดเลย เพราะว่าร่างกายเราไม่มีภูมิเลยนะฮะตอนนั้น
จริง อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาก็ต้องใช้แนววิธีที่เป็นการรักษาในแนวก้าวหน้านะฮะ
ค่ะ
ในสหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่า Advancement in Medicine คือเป็นแนวทางที่หมอกลุ่มหนึ่งนะครับ เขาพยายามศึกษาหาข้อมูลเพิ่ม พยายามที่จะเจาะเข้าไปถึงเหตุโรคได้
ค่ะ
เมืองไทยเรามีคนแปลว่าสมุทัยเวชศาสตร์
โอ้โฮ
คือปกติแล้วการแพทย์เราจะเป็นอย่างนี้นะครับ
<chuckles>
คือ
ค่ะ
มีอะไรก็รักษาตามอาการไป
ใช่
มีภูมิแพ้ก็กดภูมิลงไป มีปวดข้อให้ยาแก้ปวด
ค่ะ
มีอะไรก็แก้แก้ไปตามอาการหมด โรค SLE ก็เหมือนกัน ถ้ามีอาการตรงไหนจะใช้ยาเพื่อกดอาการตรงนั้นแล้วก็แก้ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ความจริงแล้วในแนวสมุทัยเวชศาสตร์ หรือว่าในแนวที่เป็น advancement ขึ้นมาเนี่ย เป็นการค้นเข้าไปให้ได้ว่ามีอะไรน่าเป็นเหตุนำ ซึ่งจริงๆแล้วจากประสบการณ์เองนะฮะก็มีหลายอย่าง
ค่ะ
เช่นบางครั้งเป็นภาวะสารพิษโลหะหนักสะสมอยู่ในร่างกายจำพวกสารประหลอด
ค่ะ
หรือว่าสารตะกั่วนะครับ
ค่ะ
อาจจะรับมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เราสามารถจะตรวจได้ ถ้าเจอแล้วเราขับเอาพิษโลหะหนักเหล่านี้ออกไป
อืม
อาการโรคมันดีขึ้น แล้วก็บางรายก็หายเลย
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกนะฮะ เช่นการติดเชื้อแอบแฝง ซึ่งการติดเชื้อแอบแฝงเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้ยาฆ่าเชื้อได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะยาฆ่าเชื้อมันเจาะเข้าไปไม่ถึงนะครับ
อ๋อ อ๋อมันแฝงลึกมากค่ะ
ครับมันลึกมาก เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องใช้วิธีการรักษาอย่างอื่นไป อย่างเช่นการเข้าตู้ออกซิเจนแรงดันสูงอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
หรือการไปทำเอ่อเอ่อฟอกเลือดด้วยโอโซนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือมันเป็นเทคนิคทางการแพทย์ขั้น advance คือว่ามันไม่มีใช้ในการแพทย์ทั่วไป เนื่องจากว่าจริงๆก็คือยังไม่ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์นั่นเอง แต่มันมาจากแพทย์กลุ่มหนึ่งที่มีความสนใจแล้วก็พยายามที่จะเจาะลึกให้ได้หาวิธีการแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
การใช้โอโซนเนี่ยการใช้โอฟอกเลือดด้วยโอโซนบ้าง การทำอะไรต่างๆเหล่านี้บ้างเนี่ยแล้วถ้าถ้าเกิดตรวจเจอลักษณะของผิวเชื้อนะครับคือมันมีการเช็คผิวเชื้อได้ หรือเช็คพลังงานเชื้อโรคได้
ค่ะ
เราก็ทำวิธีการเหล่านี้ไปเนี่ยก็จะส่งผลให้ไปแก้ที่เหตุ บางครั้งเนี่ยก็เจอว่าเป็นการแพ้อาหารแอบแฝงก็มี คือเราทานอาหารเหมือนเราทุกวันนี้ไม่รู้ตัวเลยอะว่าอาหารที่เราทานไปไปกระตุ้นภูมิไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ มันไม่เหมือนแพ้อาหารจริงๆจังๆ แพ้อาหารจริงๆจังๆเราทานไปปุ๊บจะมีอาการเลยนะฮะจะปวดท้องจะคลื่นไส้จะบวมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแพ้แฝงเนี่ยนะฮะทานเข้าไปจะไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เกิดการสร้างภูมิขึ้นมาหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยภูมิมันนั้นไปทำลาย
อ๋อมันไม่ใช่ชั้นเดียว
อวัยวะต่างๆมันสองทีมันสองชั้น
ค่ะ ค่ะ
เราเลยไม่รู้ตัวแต่ก็กลายเป็นโรคภูมิไวเกินไปพุ่มพวงไปนู่นนี่ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วจากที่เราทานอยู่ทุกวันนั่นเอง
ค่ะ นะคะ
ก็ต้องไปเจาะเลือดเช็คดูอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เปลี่ยนอาหาร ก็วิธีการเหล่านี้นะเป็นวิธีการที่เรียกว่านำมาเสริมฮะกับการวิธีการกดอาการ
ค่ะ
เพราะวิธีการที่สงบโรคได้ดีที่สุดตอนแรกคือต้องกดอาการอย่างเดียวแหละครับ
ค่ะ
ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยกดไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวรุนรุนรุนแรงแล้วก็ลุกลามถึงขั้นเสียชีวิตได้
ค่ะ
กดอาการเสร็จแล้วก็ไปหาทางเรียกว่าหารักษาที่เหตุนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเจอเหตุค้นเหตุได้รักษาเหตุได้โรคนี้ก็จะลดลงครับ
นะคะ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ พร้อมๆไปกับสร้างร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงขึ้น แล้วระหว่างชายกับหญิงใครเป็นมากกว่ากันคะ
ใช่ครับ โรคนี้เราพบว่าผู้ชายเป็นน้อยกว่าผู้หญิงครับผู้หญิงมีอัตราการเกิดโรคนี้มากกว่าเยอะครับ
อืม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคนี้เป็นผู้หญิงเลยครับ
ค่ะ นะคะ ในฐานะที่เป็นผู้มีความเสี่ยงมากกว่า
ครับ
การปฏิบัติตัวคะ ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
คือถ้าไม่อยากเป็นโรคนี้นะครับ มีหลักการง่ายมากเลยนะฮะ
ค่ะ
คือข้อที่หนึ่ง อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยต้องมั่นใจว่าเป็นอาหารที่สะอาดปราศจากสารปนเปื้อนนะครับ
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็โดยทั่วไปการปนเปื้อนมาในอาหารเนี่ยเราพบนี้พูดกันตรงๆว่าเราพบในผักผลไม้มากกว่าในเนื้อสัตว์
อ๋อ เหรอคะ
ครับ เสร็จแล้วในปลากุ้งหอยเนี่ยปูเนี่ยมากกว่าในพวกสัตว์ปีก
เพราะ อ๋อ เหรอคะ เราก็แหมทานอาหารทะเล
อืม <chuckles>
ทานปลา ทานผักเพื่อสุขภาพ
เหมือนเราถูกล็อก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพที่ต่ำนะฮะ
ค่ะ
มีอันตรายต่อโรคหัวใจได้ หมายถึงเนื้อสัตว์ใหญ่นะ
ค่ะ
เช่น เช่น เอ่อสัตว์ใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ พวกหมู พวกเนื้อวัว
เอ่อเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยแต่ปรากฏว่าอาหารสุขภาพคือปลากับ
ค่ะ ใช่
ผักผลไม้
ใช่
แต่การปนเปื้อนเนี่ยเราพบในปลามากกว่าเนื้อสัตว์
อ๋อพ
แล้วก็พบในผักผลไม้มากกว่าในเนื้อสัตว์เป็นอย่างนั้นไป
ค่ะ เหมือนถูกล็อกให้เราอายุสั้นลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้วสิ่งแวดล้อมตอนนี้โลกของเรานี่มันโดน
ค่ะ
ล็อกกันไว้อย่างนี้อยู่นะฮะเราหนีไปทานผักผลไม้ถ้าเราไม่เลือกให้ดีนะครับปรากฏว่าเราจะเจอทั้งยาฆ่าแมลงทั้งโลหะหนักสะสมอยู่ในตัวเลยเราไปทานปลาซึ่งถือว่าเป็นอาหารสุขภาพเนี่ยนะฮะองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกหนังสือเตือนเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ปลาชนิดต่อไปนี้เนี่ยห้ามคนที่จะตั้งครรภ์เนี่ยทาน
พอจะจำได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง
ปลาแมคเคอเรล
อุ๊ยอร่อยเชียวฉลามไม่ทานแน่
ปลาฉลาม ปลาทูน่าบางอย่างปลาทูน่าบางชนิดพวกนี้คือทานได้ไม่เกินสัปดาห์ละครั้งเหมือนกับมันเป็นปลาที่มีปริมาณปรอทสูงมากครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเรียกว่าเราต้องการอาหารสุขภาพแต่เราจะเจออีกอันหนึ่งฮะล็อกไว้เลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องปลูกเองบ้างนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับอันที่สองฮะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอคือเราจะไม่ยอมที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบมีความเครียดสูงนะครับการออกกำลังกายจะช่วยคลายร่างกายผ่อนคลายต่างๆมันต้องออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะแล้วก็เลือกทานคือเลือกวิธีปรุงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องหลีกเลี่ยงเลยนะฮะของทอดของปิ้งย่างทั้งหมดเลย
อร่อยทั้งนั้นเลยน่ะ
ใช่ครับต้องทานประเภทที่เป็นต้มเอาหรือตุ๋นไปนะฮะ
ค่ะ
ตุ๋นนานๆได้สมมุติเราต้องการให้มันเปื่อยเนี่ยเราตุ๋นไปคืนหนึ่งนะฮะเขามีการตรวจเช็คระดับของสารพิษนะฮะที่เกิดจากการปรุงอาหารเนี่ย
ค่ะ
ระดับของสารพิษจากการปรุงอาหารเนี่ยตุ๋นคืนหนึ่งกับทอดสิบนาทีเนี่ยทอดสิบนาทีมีมากกว่าครับ
อ๋อ เหรอคะ
ส่งผลต่อการเกิดอนุมูลอิสระมากกว่าทำให้เส้นเลือดอักเสบมากกว่า
ค่ะ
ชักนำไปสู่โรคภูมิไวเกินในอนาคตได้มากกว่านั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็แปลว่าต้องดูแลจิตใจด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
นะคะ รักษาทั้งจิตใจทั้งอารมณ์เพื่อว่าเราจะได้ไม่มีภูมิไวเกิน ภูมิของเราจะได้แข็งแรงและไม่ต้องเป็นโรคนี้ค่ะ และนี่เป็นส่วนของทันโลกนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าโรคนี้ทางโลกยังหาสาเหตุไม่เจอ พร้อมๆกับวิธีรักษาก็ยังไม่พบวิธีที่ชัดเจนด้วย ดังนั้นจึงอยากจะให้ท่านผู้ชมลองฟังมุมมองของทันธรรมจากพระอาจารย์พระมหาดอกเตอร์สมชายฐานะวุฒโธในช่วงหน้าว่ามีอะไรให้เราติดตามต่อไปค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง โรค SLE หรือว่าโรคระบบภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง โรคนี้มันก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะ เออ ถ้าเป็นโรคจากเชื้อโรคเนี่ยเราก็หาทางป้องกันได้ใช่ไหมเอ่ย หรือว่าเกิดจาก ไป ดื่มสิ่งที่ไม่ควรดื่มไปเสพสิ่งไม่ควรเสพมากไปเจออากาศเย็นอากาศร้อนกระทบทำให้ไม่สบายเราหาทางหลีกเลี่ยงก็ยังโอเคแต่มาเจอโรคที่เกิดจากว่า ระบบภูมิคุ้มกันซึ่งควรจะเป็นตัวช่วยเราในการป้องกันโรคจากภายนอก แต่ภูมิคุ้มกันเนี่ยกลับมาทำลายตัวเอง ก็เหมือนกับทหารที่มีหน้าที่เฝ้าเฝ้าบ้านเกิดทหาร กบฏขึ้นมาเนี่ยอ้าวชักยุ่งแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปกันกันยังไงไม่ใช่ข้าศึกภายนอกเป็นข้าศึกภายใน โรค SLE ก็คล้ายๆกันคือภูมิคุ้มกันของตัวเราเองแท้ๆมาทำลายตัวเราเองไม่รู้จะไปหลบไปเลี่ยงในไหนเพราะว่ามันอยู่ในตัวของเราเองเนี่ยต้องถือเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากวิบากกรรม ถามว่าไปทำกรรมอะไรมาถึงได้เป็นโรค SLE พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีท่านเคยฝันในฝันไปดูเนี่ยมีผู้มาถามว่าเป็นโรค SLE เอ๊ะเป็นเพราะอะไรกันนะ ก็พบว่าเป็นเพราะว่าพบในอดีตเนี่ยออกเป็นเชิงลักษณะ ไปยึดเอาทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตนบ้างหรือว่าปลอมปนสินค้าบ้าง เออพืชพันธุ์ธัญญาหารแทนที่จะเป็นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเอาข้าวอื่นมาผสมนี่เป็นต้นเนี่ยมีการปลอมแปลงเจือปนถึงคราววิบากกรรมตามมาถึงก็ทำให้เราเองเนี่ยเจอของปลอมปนเหมือนกันภูมิคุ้มกันของตัวเราเองเนี่ยแทนที่จะช่วยเราก็กลายเป็นของปลอมเป็นข้าศึกปลอมเข้ามาแล้วก็มาเล่นงานตัวเราเองซะนี่ก็เกิดขึ้นมาอย่างนั้น นั้นคือที่มา เราทราบแล้วอย่าไปทำ จะทำมาค้าขายอะไรก็ให้ทำตรงไปตรงมา และขณะเดียวกันบางท่านที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดป่วยไปแล้วล่ะ คือมันเป็นไปแล้วเนี่ยแล้วจะทำยังไงกันดี ให้เราดูอย่างนี้นะ เราจะป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ ไม่เฉพาะ SLE อย่างเดียวแม้โรคอื่นๆก็ตาม หรือว่าจะไปเจอปัญหาชีวิตหนักหนาสาหัสอย่างไรก็ตามอยู่ในภาวะการที่ลำบาก หนักอกหนักใจเพียงใดก็ตาม ขออย่าให้ความคิดของเราทำลายตัวเราเองเนี่ยถือว่ายังใช้ได้ ต่อให้ป่วยหนักแบบเอาเรื่องทีเดียวแหละ แต่ถ้าเกิดว่าความคิดของเราเองไม่ทำลายตัวเราเองนะคือมองคิดไปในทางสร้างสรรค์ ไม่คิดไปในทางบั่นทอนกำลังใจตัวเอง ไม่คิดไปในทางลบ ไม่คิดในการท้อแท้หมดกำลังใจไม่คิดไปในเรื่องไม่ดี เรื่องที่เป็นบาปเป็นอกุศล แต่คิดในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล คิดในทางเสริมกำลังใจตัวเราเองถ้าอย่างนี้แล้วแล้วก็นั่นแหละจะเป็นต้นทุนที่สำคัญในชีวิตของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า บุคคลที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนี่ย แม้เพียงวันเดียว ชีวิตนั้นยังมีคุณค่ากว่าคนอื่นที่อยู่กันแบบเละเขะขระหรือไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเนี่ยเป็นร้อยๆปีซะอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเชิงบวกคิดเชิงสร้างสรรค์ แม้เราเองจะป่วยจะลำบาก เวลาที่เราเองใช้ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่แม้ช่วงสั้นๆ ก็จะยังประโยชน์สุขเป็นอันมากให้เกิดขึ้นกับเรา แต่ใคร ถ้าเป็นโรคที่ว่าความคิดตัวเองทำลายตัวเองแล้วล่ะก็ มันน่ากลัวยิ่งกว่า SLE อีกนะ SLE เป็นการรับวิบากกรรมจากในอดีตชาติที่ตามมาส่งผลในภพนี้ แต่คนที่เป็นโรคความคิดของตัวเองทำลายตัวเองแล้วล่ะก็ เขากำลังสร้างเหตุแห่งความยากลำบากให้เกิดขึ้นกับตนเองทั้งในชาตินี้ด้วย แล้วจะส่งผลต่อไปในชาติหน้าด้วย ไม่ใช่ชาติเดียวอีกหลายๆชาติเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจะกันแล้วก็มากันตรงนี้กันด้วยนะ แล้วก็นอกจากความคิดมันจะโยงต่อมาก็คือว่าคำพูดก็อย่าเป็นคำพูดที่ทำลายตัวเอง แล้วก็การกระทำ ก็อย่าเป็นการกระทำที่ทำลายตัวเอง ถามว่าคำพูดและการกระทำที่ทำลายตัวเองเป็นยังไงเอ่ย ก็คือคำพูดที่ผิดศีลผิดธรรมนั่นเอง พูดไปแล้วบั่นทอนตัวเอง เกิดบาป เกิดเป็นอกุศลกรรมติดตัวไป หรือการกระทำที่เป็นบาปเป็นอกุศลเนี่ย เราหลีกเลี่ยงอย่าไปทำ ทำในสิ่งที่ดีๆ เป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้น ถ้าอย่างนี้แล้วล่ะก็วิบากกรรมในอดีตที่ติดมาในภพชาติเบื้องนี้เนี่ย ถ้าพูดกันจริงๆต้องบอกว่า ไม่น่ากลัว เจอเข้าเนี่ย ใครไม่เจอไม่รู้แต่เจอเข้ามันก็เอาเรื่องทีเดียวแหละ แต่แม้กระนั้นที่ว่าเอาเรื่องทีเดียวแหละนั่นแหละ ก็ยังไม่น่ากลัว ถ้า เราคิดพูดแล้วก็ทำ ในทางบวกในทางสร้างสรรค์ สร้างเสริมกำลังใจตัวเองในการทำความดี เพราะ เราจะมีวิบากกรรมในอดีตมาเพียงใดก็ตาม อย่างน้อยที่สุด ในชาตินี้เราได้กายมนุษย์มา ในขณะนี้เรามีกายมนุษย์อยู่ กำลังนั่งฟังธรรมฟังเทศน์อยู่นี่แหละ เราก็มีกายมนุษย์อยู่ ให้จับมือจับตัวของเราเองแล้วพบว่าเรายังมีกายมนุษย์อยู่นะ เราเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดคือกายมนุษย์นี้ ที่สามารถใช้อาศัยในการทำความดีให้ได้ผลอย่างเต็มที่ได้ ให้ปลื้มใจและก็ภูมิใจ แม้บางครั้งจะเป็นกายป่วยๆก็ตาม ก็ยังเป็นกายมนุษย์อยู่ดีนั่นแหละ แล้วใช้กายมนุษย์ที่ยังมีอยู่ ยังใช้งานได้อยู่นี่แหละ ทำความดีอย่างเต็มที่ทุกรูปแบบ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญสมาธิภาวนา เพียงแค่นี้ก็ให้ปลื้มใจเป็นสุขในทุกเวลาทุกนาทีที่ผ่านไป ถึงคราวกลางคืนจะหลับก็ขอให้หลับอย่างเป็นสุข ด้วยความมั่นใจว่าต่อให้เราหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็ไปดี ตรงนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดขอฝากทุกท่านเอาไว้ เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรมค่ะ คุณหมอคะก่อนจบขอข้อคิดนิดนึงค่ะ
ครับก็ความจริงแล้วเรื่องของสุขภาพนี่นะฮะไม่ว่าเราจะสุขภาพแข็งแรงหรือป่วยก็ตามนะครับจุดหนึ่งคืออย่าท้อใจในชีวิตนะฮะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาสั่งสมบุญกุศลให้เร็วแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่าเพราะเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยนะฮะอุบัติเหตุของชีวิตมาถึงเราเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับหรือว่ามันเกิดระเบิดเวลาในชีวิตมันมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหลังนี่มันจบหมดเลยนะฮะมันเหลืออย่างเดียวคืออะไรฮะคือใช่คือภพใหม่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหลังเรานี่มันมันหายไปหมดเลยนะ
บุญ ค่ะ ค่ะ
มันเงียบไปเลยอะครับมันไม่มีอีกต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบนี้บ่อยๆเราจะทำใจได้นะทำใจได้ทุกเรื่องเลยเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมาถึงจุดของนั้นสิ่งที่เรารอเราข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราดีไซน์เองอะออกแบบเอง
ค่ะ
สิ่งที่เราเจอในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมากเลยแล้วก็จริงๆคือมันไม่เป็นเรื่องเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทในชีวิตนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดต่อรายการนะคะ ติดต่อได้ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ค่ะ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณชมรมแทงตลอดในธรรมที่สนับสนุนรายการด้วยดีตลอดมาค่ะ วันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ